กราบสวัสดีนะครับผมชัชวาลทิพย์ม่อมนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายและผู้จัดการฝ่ายในด้านเทคนิคของบริษัทพงอพัฒนาประเทศไทยจำกัดนะครับบริษัทพงอพัฒนาประเทศไทยจำกัดเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงของเครื่องตัดหญ้า McConnell จากประเทศอังกฤษนะครับซึ่งเรานำเข้ามามีอยู่หลายรุ่นนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะแนะนำในส่วนตัวของรุ่น 3430 นะครับ 3430 รุ่นนี้ ยื่นไปตัดได้ไกลสุดวัดจากจุดกึ่งกลางของตัวรถได้3เมตร40ส่วนถังน้ำมันมีความจุ80 ลิตรนะครับส่วนต่อมาก็คือในส่วนของ arm หรือบูมนะครับพิเศษ McConnell เป็น ยี่ห้อ ที่มี Parallel Arm นะครับ Parallel Arm คือชุดนี้ Parallel Arm มีหน้าที่อะไร Parallel Arm มีหน้าที่รักษาหัวตัดเวลาเราจะยืดจะหดหัวตัดเวลาเราวางลงไปการใช้งานหัวตัดจะอยู่ในตำแหน่งเดิมตลอด ทำให้เราใช้งานได้สะดวกมาที่ชุด <coughs> หัวตัดหัวตัดสามารถตัดหญ้าได้กว้าง1เมตรหัวตัดสามารถสไลด์จุดยึดซ้ายขวาได้เพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ในการที่เราจะตัดในพื้นที่ที่ ไกลจากตัวรถเราสามารถยืด หรือหดของ ชุดได้ เราตอนนี้เรามาพูดถึงใบมีดที่เรา เกริ่นเมื่อที่ผ่านมานะครับว่าใบมีดในส่วนของตัวเครื่องตัดหญ้าเนี่ยมีอยู่หลายแบบ มีใบมีดตัว Y ตัดหญ้าได้อย่างเดียวซึ่งตัดกิ่งไม้ไม่ค่อยได้ของเราที่สั่งเข้ามาเขาเรียกว่าใบมีดแบบ Universal หรือเรียกอีกแบบง่ายๆก็คือใบมีดแบบรองเท้าบูท ข้อดีใบมีดแบบนี้คืออะไรครับ ข้อดีใบมีดอันนี้ก็คือว่ามันสามารถตัดได้ทั้งหญ้า ทั้งกิ่งไม้เล็กๆได้สามารถป่นละเอียดได้เลย แล้วสิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นในชุด หัวตัดชุดนี้ เราติดตัว Y-Tap หรือตัว ตัดลวดมาในตัวด้วยเพราะเครื่องตัดหญ้าสิ่งที่กลัวที่สุดก็คือพวกลวดสลิงนะครับเพราะลวดสลิงเนี้ยมันจะเข้าไปพันในส่วนของชุดโรเตอร์หัวตัดถึงมีตัว Y-Tap Y-Tap คือชุดนี้นะครับเมื่อใบมีดกับ ตัว สลิงมาเจอกันเนี้ยมันจะตัดลวดสลิงเนี้ยให้ขาดเป็นชิ้นเล็กๆๆๆมันถึงจะไม่พันที่ชุดโรเตอร์รองรับด้วยชุด ski kit อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นตัวรองรับหัวตัดชุด ski kit ชุดลูกกลิ้งทำงานควบคู่กันกับระบบ Leaf Float Kit ที่ช่วยป้องกัน เครื่องตัดเนี่ยไม่ให้เสียหาย เดี๋ยวผมจะอธิบายลึกเข้าไปในส่วนของแต่อุปกรณ์หรือว่าออปชันเสริมในแต่ละส่วนอีกทีหนึ่งครับ แล้วว่าจากประสบการณ์ของเราที่อยู่กับวงการเครื่องตัดหญ้าไหล่ทางนี้ เราจึงได้สั่งอุปกรณ์ช่วยหรือเป็นออปชันพิเศษเข้ามา เพื่อที่จะช่วยในการให้เครื่องสามารถมีอายุการใช้งานได้นานขึ้น และช่วยให้คนขับเนี่ยสามารถทำงานได้คล่องตัว <coughs> อุปกรณ์อันแรกที่เรานำเข้ามา เขาเรียกว่าชุด Leaf Float Kit พูดง่ายๆก็คือเป็นอุปกรณ์ป้องกันการสึกหรอของชุดเครื่องตัดในแนวแรงปะทะในแนวดิ่ง ในแนวที่จะต้านชุดหัวตัด ที่จะทำให้หัวตัดเสียหาย Leaf Float Kit เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนกับขึ้นลงตามสภาพพื้นดินของ พื้นดินที่เราตัดจริงๆ โดยการควบคุมที่สวิตช์ไฟฟ้า ที่ชุดคนขับ อุปกรณ์ที่ 2 เขาเรียกว่า floating ก็คือ อุปกรณ์ที่ช่วยให้หัวตัดกระดกซ้ายขวาได้เพื่ออะไร เพื่อให้ทำงานตัดหญ้าได้เรียบเสมอไปเข้ากับพื้นที่ทุกรูปแบบของพื้นที่ที่เราตัด อันที่ 3 ก็คือ Hydraulic Safety Breakaway เข้ามาเป็นตัวช่วย ตัวนี้จะทำงานลักษณะที่ว่าถ้าหัวตัด วิ่งไปชนต้นไม้ หรือเนินหิน อุปกรณ์กระบอกไฮดรอลิกชุดนี้จะยุบตัว แล้วชุดหัวตัดก็จะยก พ้นสิ่งกีดขวาง แล้วก็จะเด้งกลับไปในตำแหน่งเดิม อันนี้เขาเรียกว่า Hydraulic Safety Breakaway ป้องกันการหักของแขนในลักษณะของการชนในแนวตรง จากประสบการณ์เรา 30 กว่าปี เราถึงรู้ว่าปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้น กับเครื่องตัดหญ้าหรือแม้แต่อุปสรรคต่างๆ ในส่วนของ ข้างถนนของเมืองไทยเราไม่เหมือนกับต่างประเทศ ต่างประเทศ ของเขาคือมีแต่หญ้าก็หญ้าจริง ๆ แต่ของเรามีหลายอย่างมีทั้งหญ้ามีทั้งขวดมีทั้งต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ เราถึงเลือกสรรแล้วก็คัดสรรพร้อมกับสั่งอุปกรณ์เสริมหรือออปชั่นพิเศษเข้ามา ใส่ในส่วนของเครื่องตัดหญ้าทุกรุ่นที่เราสั่งเข้ามาขายในเมืองไทยครับผม มาถึงขั้นตอนการใช้ งานของเครื่องตัดหญ้าไหล่ทางแล้ว นะครับ เครื่องตัดหญ้าไหล่ทางตัวนี้ติดกับรถคูโบต้าขนาด 50 แรง นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเครื่องตัดหญ้าไหล่ทางต้องการรอบ PTO ที่ 540 รอบต่อนาที เราต้องมาเช็คในส่วนของตัวรถแทรกเตอร์หรือต้นกำลัง ทุกครั้งว่า ต้นกำลังตัวคันนั้นน่ะ 540 รอบของ PTO เนี่ยใช้รอบเครื่องยนต์ที่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นอย่างคูโบต้ารุ่นนี้ PTO 540 รอบต่อนาทีเนี่ย ความเร็วรอบอยู่ที่ประมาณ 2,400 รอบต่อนาที สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการใช้งานเราต้องใช้คันเร่งมือ อย่าใช้คันเร่งเท้า เหตุผลเพราะ หัวตัดต้องการรอบที่คงที่ ถ้าเราใช้คันเร่งเท้า เวลาเราเจออุปสรรคเราถอนคันเร่งขึ้นมา รอบของหัวตัดมันจะไม่สม่ำเสมอกัน มันจะตัดหญ้าได้ไม่ดี สิ่งสำคัญอีกต่อมา การควบคุมความเร็วของตัวรถสำคัญที่สุดว่าจะตัดหญ้าได้ดีหรือไม่ดี อย่างเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ความเร็วที่เหมาะสมจะอยู่ที่ประมาณ 6-8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับอุปสรรค ขึ้นอยู่กับหญ้าหนาหญ้าบาง หลังจากนั้นมาดูในส่วนของ ตัวควบคุมในส่วนของเครื่องตัดหญ้าไหล่ทาง มีก้านควบคุมอยู่ทั้งหมดอยู่ 4 ก้าน ผมจะเน้นก้านตัวแรกเป็นก้านสีแดง ควบคุมการหมุนของหัวโรเตอร์หรือของหัวตัดสามารถหมุนเดินหน้าและถอยหลังได้ โดยการควบคุมที่ปุ่มตัวนี้ <coughs> ผลักมาด้านหน้า หัวตัดมาด้านหน้า หมุน ผลักมาย้อนหลัง หัวตัดหมุนกลับทิศทาง อันนี้คือชุดในส่วนของ ตัว ควบคุมการทำงานของใบมีดหรือหัวโรเตอร์ มาก้านที่ 2 ควบคุมการทำงานของขึ้นลงของเครื่องตัดหญ้าในแนวดิ่ง มาข้างหน้า ดึงมาข้างหลัง ก้านที่ 3 ปรับ การคว่ำเงยของ ชุดหัวตัด ผลักมาด้านหน้า หมุนทวนเข็ม ผลักมาด้านหลัง หมุนตามเข็ม หรือหมุนพูดง่ายๆก็คือหมุนคว่ำกับหมุนหงาย แต่ก้านนี้จะมีฟังก์ชันพิเศษอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง มาถึงก้านที่ 4 เป็นก้าน โยกในส่วนของชุดหัวตัดเครื่องตัดหญ้า ยืด ออกนอกรถ ผลักมาข้างหน้า ยืดไปไกล ดึงมาข้างหลัง หดเข้ามาชิด กับของตัวรถ มาย้อนถึงก้านที่ 3 อย่างที่ผมบอก มีระบบพิเศษอีกระบบหนึ่ง เขาเรียกว่าระบบ Angle Float หรือ Floating ผลักมาด้านหน้าให้ค้าง อย่างที่ผมบอกในคลิปแรกนะครับตัวนี้ทำงานยังไง หัวตัดจะกระดก ซ้ายขวาได้หรือขึ้นลงได้ตัวนี้จะทำงานควบคู่กันกับระบบ Lift Force Kit Lift Force Kit คือระบบอะไรคือระบบ safety หรือป้องกันอันตรายของเครื่องตัดหญ้าในแนวแรงปะทะในแนวย้อนขึ้นด้านบน ควบคุมโดยสวิตช์ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ สองตัวนี้เวลาใช้งานจะต้องทำงานควบคู่กัน มันจะทำงานยังไง ให้นึกถึงว่าพื้นที่เรามันไม่เสมอกัน Lift Force Kit ทำงานในลักษณะหัวตัดขึ้นลงไปตามพื้นที่ในแนวราบ แต่ Angle Force ทำงานควบคู่กันกับในแนวพื้นที่ที่ไม่สม่ำเสมอสองระบบนี้จะทำงานควบคู่กันตลอดไป เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะให้การควบคุมการทำงานของเครื่องตัดหญ้า หญ้าที่เราตัด ออกมาได้สวยออกมาได้ดี ครับผม หลังจากเราใช้งานของเครื่องตัดหญ้ามาเรียบร้อยแล้วคราวนี้ถึงขั้นตอนการเก็บ เพื่อเดินทางกลับหรือเข้าในส่วนของที่พักเราในการหมดงานของวันนั้นแล้วมีการเก็บอยู่2แบบนะครับแบบที่1ก็คือเก็บลักษณะอย่างนี้ ใช้ในกรณีที่เราเดินทางใกล้ๆในระยะทางประมาณไม่เกิน10โลหรือ 4-5 โลเพื่อเดินทางจากหน้างานกลับที่พักเรา นะครับให้เราเก็บลักษณะอย่างนี้เพื่ออะไรครับ ให้ตัวเครื่องแนบ กับตัวรถให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะครับดูลักษณะของการโยก ของตัวเครื่องจะต้องไม่เบียดกับล้อ หลังจาก เราถึงที่พักแล้ว เราจะต้องเอาหัวตัดหรืออุปกรณ์ทุก ชิ้นส่วน วางแนบพื้นหมด ทุกอย่างเหตุผลเพราะ เราอย่าลืมนะครับว่าก้าน control ถ้ามีคนไปโยกเล่น เครื่องตัดหรือแขนตัด มันจะตกลงมาได้นะครับ ก่อนจะลงจากรถหรือทุกๆอย่างจะต้องวางตัวเครื่องให้แนบกับพื้นเพื่อป้องกันอันตรายที่ไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของการเดินทางเก็บในการเดินทางในลักษณะของไกลๆ ขั้นตอนแรก ต้องถอดสลักตัวกระบอกก่อน แล้วถอดก้าน ยึดกระบอกตัวนี้ออกเพื่อที่จะ ขยับตำแหน่ง มาอยู่รูบนเพื่อให้หัวตัดเนี่ยย้อนกลับเข้ามาด้านหลัง นี่คือตำแหน่งล็อกในลักษณะของการเดินทางกลับในตำแหน่งที่ไกลๆ เดี๋ยวผมจะพับในส่วนของเก็บ หัวตัดนี้ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่คือตำแหน่งเก็บหัวตัดในกรณีที่เราต้องเดินทางไกลๆนะครับเพื่อป้องกันอันตราย ข้อดีของอย่างนี้ ทุกอย่างจะอยู่ใน พื้นที่ของตัวรถทั้งหมดเลย นะครับการโยกการอะไรของเครื่องมือก็จะไม่มีเพราะทุกอย่างจะ นั่งในตำแหน่งที่เขาจัดไว้ให้หมดเลย นะครับ คราวนี้ถึงขั้นตอนสุดท้ายและในส่วนของตัวเครื่องตัดหญ้าและรถแทรกเตอร์นะครับเครื่องตัดหญ้าหรืออุปกรณ์ตัวไหนก็ตามจะดีเลิศขนาดไหนก็ตามถ้าขาดการบำรุงรักษาหรือการ maintenance ที่ดีขาดการเปลี่ยนถ่ายของเหลวหรือน้ำมันตามข้อกำหนดของ โรงงานที่กำหนดมาเครื่องตัวนั้นก็จะ อยู่กับเรา อายุสั้นนะครับ มาในส่วนของตรงนี้ เป็นถังน้ำมันในส่วนถังน้ำมันตัวนี้80 ลิตรใช้เบอร์นูโต้68นะครับจะมีเกบอกน้ำมันอยู่ด้านนี้ นะครับ เติมขนาดไหนจะมีเกบอกอยู่นะครับอย่าให้ต่ำกว่าขีดแดงนะครับให้อยู่ตรงกลางนะครับ น้ำมันนูโต้68เปลี่ยน ระยะเวลาในการทำงานนานขนาดไหนนะครับน้ำมันตัวนี้เปลี่ยนที่500 ชั่วโมง นะครับพร้อมกับกรองน้ำมันไฮดรอลิกด้วย ฝาด้านบนของถังน้ำมันจะเป็น บอกทั้งเบอร์น้ำมันนะครับบอกทั้งอายุการเปลี่ยนถ่ายอยู่ด้านบนนี้จะมี นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ถัดมา ในส่วนของชุด น้ำมันเกียร์ เป็นเบอร์90ธรรมดา นะครับเติมขนาดไหนนะครับจะมีตำแหน่งเติมแล้วก็จะมีรูเดนนะครับให้เติม ให้น้ำมันไหลออกตรงกึ่งกลางตรงจุดนี้ นะครับอย่าเติมเกิน บางคนเข้าใจว่าเติมน้ำมันยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งการหล่อลื่นยิ่งดีไม่ใช่ครับเพราะน้ำมันเนี่ยเวลาใช้งานไป จะมีความร้อนถ้าเราเติมเกิน เกียร์จะร้อนแล้วก็จะระบายออกตรงที่รูระบาย นะครับถ้าสมมุติว่า เห็นน้ำมัน เกียร์เนี่ยเยิ้มออกมาตรงรูระบายไม่ต้องตกใจแสดงว่า อันนั้นน่ะ เราอาจจะเติมน้ำมันมากกว่า ที่เขากำหนดก็ได้นะครับมาตำแหน่งต่อไปก็คือในจุดข้อต่อต่างๆนะครับจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่อัดจระบี ทุกๆ7วัน นะครับ อัดจระบีทุกๆ7วัน ตามข้อต่อต่างๆบูทต่างๆสลักต่างๆนะครับอย่าลืมเป็นอันขาด นะครับน้ำมัน อยากจะเน้นนิดนึงในส่วนของจระบี ไม่แนะนำเป็นจระบีสายไหมนะครับซึ่งเป็นจระบีสีเขียว ไม่แนะนำอย่างยิ่ง นะครับอยากจะให้ใช้ น้ำจระบีที่เป็นเกรดดีหน่อย นะครับผมอย่างน้อยๆอย่าให้ต่ำกว่าเบอร์3นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอยากจะเน้นเป็นจระบีที่สำคัญพิเศษก็คือ จระบีที่ลูกปืนโรเตอร์ของหัวตัดเป็นไปได้อยากจะให้ใช้จระบีหล่อลื่นลูกปืนของรถของดุมล้อหน้าของรถยนต์ของรถแทรกเตอร์เลย จะดีมาก เพราะถ้าใช้จระบีที่ไม่มีคุณภาพหัวตัดเนี่ยหมุนด้วยความเร็วสูงมากความร้อนจัดจระบีแข็งตัวลูกปืนแตกนะครับสิ่งสำคัญอีกอันนึงหลังจากอัดจระบีแล้วนะครับอยากจะให้เช็คตรงนี้ ที่ไฮดรอลิกมอเตอร์ จะมีบูชอยู่3ตัวซึ่งเป็นบูชยาง นะครับใช้งานไป น็อตอาจจะคลอนหรือว่าบูชยางอาจจะขยับตัวให้ขัน เช็คความตึงทุกๆอาทิตย์ ถ้าบูชสึกบูชแตกต้องเปลี่ยนทันที นะครับบูชอันนี้ทำหน้าที่อะไรบูชอันนี้ทำหน้าที่ รับแรงกระแทกของใบมีดที่ไปเจอหินเจอกิ่งไม้เจอตอไม้เพราะมันเป็นบูชยางตรงนี้จะรับแรงกระแทก ช่วย ยืดอายุการใช้งานของไฮดรอลิกมอเตอร์ อย่าไปกึงบูชเหล็กใส่เป็นอันขาด ถ้ากึงบูชเหล็กใส่ก็เท่ากับว่าหัวตัดกับไฮดรอลิกมอเตอร์ตัวนี้เป็นชิ้นเดียวกันไม่มีตัวมารับแรงกระแทกหรือรับแรงปะทะแทน เจอแรงปะทะเจอหินเจอตอไม้ไฮดรอลิกมอเตอร์พังอย่างเดียวอันนี้สำคัญนะครับสึกต้องเปลี่ยนอย่าดัดแปลงครับผม ที่สุดของที่สุดนะครับอย่างที่ผมบอก เครื่องมือก็ต้องได้รับการบำรุงรักษาแล้วก็ต้องบำรุงรักษาที่ถูกต้อง ทั้งของเหลวทั้งน้ำมันทั้งอายุการ บำรุงรักษาการ maintenance ของเครื่องจักรนั้นๆเครื่องจักรก็จะอยู่กับเราได้นาน ยิ่งขึ้นครับผม นะครับหลังจากที่เรารู้ ในส่วนของสเปคนะครับหรือว่าการทำงานของตัวเครื่องตัดหญ้า แล้วก็ระบบการทำงานการติดตั้งการใช้กับตัวรถการทำงานรอบเครื่องที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ในส่วนของป้องกันความปลอดภัยของมันหรือระบบ safety หรือระบบ option ต่างๆที่เรานำเข้ามาเสริมในเครื่องตัดหญ้าของยี่ห้อ McConnell จากประเทศอังกฤษที่เราสั่งเข้ามานี้ไม่ใช่มีเฉพาะรุ่นนี้นะครับในส่วนของ option เราสั่งเข้ามาติดในส่วนของทุกๆรุ่นที่เราเป็นตัวที่เรานำเข้ามานะครับลูกค้าท่านใด ที่มีปัญหา ที่จะ สอบถามในส่วนของเครื่องตัดหญ้าไหล่ทางยี่ห้อ McConnell ไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามนะครับสามารถติดต่อได้ทางเพจของพงละอพัฒนาประเทศไทยจำกัดได้ครับผมขอบคุณมากครับ